นิทานอีสปเรื่องกระต่ายตื่นตูม ณ ป่าอันแสนกว้างใหญ่ สัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข และมีกระต่ายตัวหนึ่งกำลังนอนกลางวันอยู่ใต้ต้นมะพร้าวอย่างเพลิดเพลิน ทันใดนั้นเองมีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจนทำให้กระต่ายตัวนี้ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เมื่อกี้มันเสียงอะไรทำไมน่ากลัวจัง ต้องเกิดแผ่นดินไหว หรือฟ้าถล่มแน่ๆต้องรีบไปบอกให้ทุกคนรู้ตัว เดี๋ยวจะหนีกันไม่ทัน เมื่อกระต่ายตัวอื่นๆเห็นว่ากระต่ายตัวนี้วิ่งมาหน้าตาตื่นจึงตะโกนถาม เจ้าวิ่งหนีอะไรมา ทำไมถึงได้รีบร้อนขนาดนั้น เมื่อกี้ตอนที่ข้านอนหลับอยู่ใต้ต้นมะพร้าว ข้าได้ยินเสียงฟ้าถล่มก็เลยรีบมาบอกทุกคน พวกเรารีบหนีกันเถอะ เจ้ากระต่ายตื่นตูมรีบอธิบายให้ฝูงกระต่ายฟังด้วยเสียงสั่นเครือ จากนั้นฝูงกระต่ายนับร้อยก็รีบวิ่งตามมันไปด้วยความตื่นกลัวพร้อมช่วยกันตะโกนตลอดทางว่า ฟ้าถล่ม ฟ้าถล่ม รีบหนีเร็วทุกคน เหล่าสัตว์ป่านานาชนิดได้ยินเช่นนั้นก็พากันวิ่งหนีตามกระต่ายฝูงนี้ไป จนพบราชสีห์เจ้าป่าเห็นสัตว์วิ่งมาดังนั้น จึงถามว่าพวกเจ้าวิ่งหนีอะไรมา ทำไมถึงได้รีบร้อนกัน ขนาดนี้ ฟ้าถล่มนะสิท่าน หากไม่รีบหนีพวกเราจะตายกันหมดช้างเอ่ยขึ้นมา แล้วพวกเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าฟ้าถล่มราชสีห์ถามกลับด้วยความสงสัย สัตว์ทุกตัวต่างหันไปมองฝูงกระต่าย เพราะอยากรู้เรื่องราวเช่นเดียวกับราชสีห์กระต่ายตัวนี้เล่าว่าได้ยินเสียงฟ้าถล่มกระต่ายตัวหนึ่งพูดขึ้นพร้อมชี้บอก เจ้าได้ยินอย่างนั้นจริง หรือไม่ราชสีห์เอ่ยถาม ข้าได้ยินจริงๆนะท่าน ขณะที่ข้ากำลังนอนพักผ่อนอยู่ใต้ต้นมะพร้าว อยู่ๆก็เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวขึ้น จนข้าตกใจรีบวิ่งมาบอกทุกคนให้รีบหนี กระต่ายพูดอธิบายเหตุการณ์ทุกอย่างด้วยความตื่นเต้น ไหนเจ้าลองพาข้าไปดูหน่อยสิว่าเจ้าได้ยินเสียงนั้นมาจากตรงไหนราชสีห์ผู้กล้าหาญเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เข้มแข็ง เจ้ากระต่ายจึงรีบพาราชสีห์ไปดูบริเวณที่เกิดเสียงฟ้าถล่ม ตรงใต้ต้นมะพร้าวนั่นไงท่านที่ข้าได้ยินเสียงฟ้าถล่มกระต่ายเอ่ยด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว เมื่อได้ยินเช่นนั้นราชสีห์ก็เดินเข้าไปอย่างกล้าหาญ แล้วจึงใช้เท้าอันแข็งแรงเขย่าต้นมะพร้าวจนลูกมะพร้าวร่วง ลงมาเสียงดัง ใช่เสียงแบบนี้ หรือเปล่าที่เจ้าได้ยินราชสีห์เอ่ยถามเจ้ากระต่าย ใช่เลยท่าน เสียงแบบนี้แหละที่ข้าได้ยินกระต่ายตอบพร้อมเกาหัวตัวเองด้วยความเขินอาย เสียงฟ้าถล่มที่เจ้าได้ยินเป็นเสียงของลูกมะพร้าวที่ตกกระทบพื้นยังไงล่ะ คราวหน้าคราวหลังหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเจ้าควรหาสาเหตุก่อนว่าเสียงนั้นมาจากอะไร ไม่ควรโวยวาย ตื่นตูมจนทำให้คนอื่นตื่นตกใจตามไปด้วยราชสีห์สอนกระต่ายด้วยความเป็นห่วง ต่อไปข้าจะไม่ตื่นตูมแบบนี้อีกแล้วกระต่ายพูดพร้อมก้มหน้าด้วยความรู้สึกผิด จากนั้นราชสีห์จึงนำความจริงกลับมาบอกกล่าวสัตว์ทั้งหลาย และแยกย้ายกันกลับไปยังถิ่นที่พักเดิมของตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ควรมีสติตรวจสอบความจริงให้ดีเสียก่อน อย่าตื่นตกใจจนทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ขอบคุณข้อมูลจากกระปุก